สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาในหัวข้อคอนเทนต์ที่ว่า ณตอนนี้เวลานี้เลยอ่ะ คนที่คุณรักคนที่คุณคิดถึงคนที่อยู่ในใจคุณอ่ะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างณตอนนี้เวลานี้เลยนะไม่ว่าคุณจะเข้ามาดูตอนไหนเวลาไหนก็เป็นณตอนนั้นของคุณเลยที่คุณได้เปิดเข้ามาดูคลิปนี้ ความรู้สึกของเขาตอนนั้นเลย มาดูกันว่าความรู้สึกของเขาเป็นยังไงบ้าง โหความรู้สึกของเขานะ เขาอ่ะ รักชอบคุณมากเลยรู้สึกหลงไหลคลั่งไคล้คุณมากๆเลย เขาอ่ะคิดถึงคุณอยู่ตลอดเลยนะแบบว่าเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยจากหัวจากความรู้สึกอะไรไม่ได้เลย แบบ บางทีก็พยายามจะลืมละพยายามจะไม่คิดมันคิดจนมากจนเกินไปไงจนเขาแปลกใจอ่ะ เขาก็รู้สึกว่า ทำไมถึงคิดถึงขนาดนี้มันเหมือนมีอะไรผูกพันกันสักอย่างในความรู้สึกของเขานะ เขาความรู้สึกของเขาเขาวนเวียนเขามีคุณอ่ะวนเวียนอยู่ในหัวในความรู้สึกของเขาตลอดเลยเขาก็งงเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเพราะอะไรเขาก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกัน เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ อยากสานสัมพันธ์กับคุณอยากแบบ ไปทีละนิดก็ได้ความรักอ่ะไปกันทีละนิดละนิดไม่ต้องแบบรวดเร็วอ่ะไม่ต้องพัฒนาอย่างรวดเร็วไปแบบช้าๆก็ได้แต่เขาอยากแบบ เริ่มต้นกับคุณอยากพูดคุยอยากพบเจอกับคุณอ่ะ เพราะว่าเขารู้สึกดีแบบหลงไหลคุณมากๆเลย เขาว่าอยาก เขาคิดกับคุณถึงขนาดแบบอยากเป็นครอบครัวกันเลยนะ อยากใช้ชีวิตครอบครัวกับคุณเลย แบบอยากมีความสุขด้วยกันอยากทำอะไรด้วยกันอยากมีครอบครัวที่มีความสุขสมหวังด้วยกันหรืออีกอย่างหนึ่งก็ เขาน่าจะมีครอบครัวแล้วเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว แบบมาชอบคุณมาแบบแอบชอบคุณอะไรแบบเนี้ยมีครอบครัวแล้วก็อยากมีคุณอยู่ด้วย อยากมีคุณอีกคนประมาณนี้ ถึงแม้ว่าเนี่ยปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความรักจะมากแค่ไหนเขาก็พร้อมที่จะแบกรับมัน แบกรับสิ่งนั้นไว้ ในเรื่องของความรักนะความรักคุณกับเขาอ่ะ เขาจะไม่ยอมแพ้แล้วเขาจะแบกรับสิ่งนี้จนกว่ามันแบบ จะดีขึ้นอะไรประมาณเนี้ย เขาเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆแบบ รักใครแล้วก็จะสู้ เขาคิดว่าคุณกับเขาอ่ะ มันเหมือนแบบ พรหมลิขิต โลกใบนี้จัดสรรมาให้พบให้เจอกันอะไรประมาณเนี้ยเหมือนเขารู้สึกว่าเขาหลงไหลคุณมากๆผิดปกติคือเจอไม่เหมือนเจอกับคนที่ผ่านมา เหมือนรู้สึกแปลกๆรู้สึกดีแบบเห็นแล้วก็ชอบรู้สึก ชอบเขายังงงๆเลยอะไรจะชอบขนาดนั้นอะไรจะรู้สึกมากขนาดนั้นเขาก็ยังงงกับตัวเองอยู่ เขาก็ยังงงเขายังหาคำตอบอะไรไม่ได้เลย คุณแบบคือสุดยอดอะ คือความสุขของเขา เขาอยากทำอะไรให้มันสมหวังให้มันเป็นไปได้ เขาอาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ เป็นคนไกลอ่ะ เป็นคนไกลต่างชาติต่างภาษาก็ได้ เขาอ่ะ หลงไหลชอบคุณมากๆ มากๆเลยอ่ะ คุณคือความสุขคือโลกทั้งใบของเขาอ่ะ คุณเป็นคนดูดีสวยมีเสน่ห์สำหรับเขาอ่ะ หุ่นดีก็ได้ หุ่นดี ดูดีมีเสน่ห์ เห็นแล้วแบบชอบเลยอ่ะ เห็นแล้วเขารู้สึกดีกับคุณเลยอ่ะ โห นี่ไง เขาคิดว่าคุณคือโชคชะตา คือ พรหมลิขิตที่ทำให้คุณกับเขาอ่ะมาเจอกัน เขาคิดว่าคุณน่ะคือคู่เขาด้วยนะ คือคู่ที่แบบ ได้มาเจอกันน่ะ คือเจอกันครั้งแรกเขาก็รู้สึกแบบพิเศษกว่าคนอื่นน่ะ รู้สึกดี รู้สึกแปลกๆ แบบอย่างที่ไม่เคยเป็นกับใครมาก่อน แต่เขาก็แบบ มีความแบบเจ็บปวดอยู่ในใจ รู้สึกว่า จะเข้าหายังไง จะเข้าหายากไหม ทำไมคุณดูนิ่ง ดูนิ่ง ดูเหมือนไม่ค่อยได้สนใจเขาอะ เขาก็เลยรู้สึกเจ็บ รู้สึกไม่ดี รู้สึก สารพัดอะ ทรมานอะ ไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไง เพราะว่าคุณบางคนอาจจะไม่ค่อยแสดงออกอะ เขาอาจจะยังไม่แน่ใจและไม่รู้ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาอะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ว่า เคยเจ็บปวดอกหักมาก่อนจากรักเก่าๆอะ ก็เลย ไม่ค่อยกล้าที่จะเปิดใจก็ได้ แต่เขาอะรู้สึกดีกับคุณมาก เขาอาจจะแบบเคยเจ็บปวดมาแล้วยังไม่อยากที่จะเปิดใจให้ใคร แต่พอเห็นคุณอะเขารู้สึกดีมากๆ เขาอะอยากเข้ามาพูดมาคุยมาทำความรู้จักกับคุณอะ โห เขาอยากมาทำความรู้จักกับคุณ มาพูดมาคุยมาเคลียร์กับปัญหาที่ผ่านๆมา ปัญหาที่อะไรก็ได้ที่ไม่เข้าใจกันอะหรือบางคนที่ยังคนไหนก็ได้ที่ยังไม่เจอกันใช่ไหม เขาก็อยากเข้ามาทำความรู้จักมาพูดมาคุยแบบ มาทำความรู้จักให้มากกว่านี้ ให้รู้จักกันมากกว่านี้ รู้จักตัวตนของกันและกันให้มากกว่านี้ เขาอยากเข้ามาเขาชอบคุณมากๆเลย เขาหลงไหลในตัวคุณมากๆ โห เขาอยากเข้ามาอย่างกระทันหันเลย อยากเข้ามาเดี๋ยวนี้เลยในใจลึกๆของเขาอ่ะ อยากเข้ามาณตอนนี้เวลานี้เลย อยากพุ่งเข้ามาหาคุณแบบ ไม่ต้องคิดน่ะ อยากมาไวให้ไวที่สุดณตอนนี้ก็ได้เลยอ่ะสำหรับเขาอ่ะ โห เขาแบบหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณมากเลย หลงไหลสุดๆ แบบว่าคุณดูดีมีเสน่ห์มากสำหรับเขา คุณ เป็นคนที่ เขาอยากสมหวังกับคุณอ่ะ คุณคือแบบ สุดยอดที่สุดสำหรับเขาแบบเขาไม่เคยรู้สึกหรือเป็นกับใครมาก่อนเลยแบบเนี้ยความรู้สึกแบบเนี้ย เขาคิดว่าคุณอ่ะคือพรหมลิขิตคือโชคชะตาที่นำพาให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน เขาคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่คุณกับเขาได้มาเจอกันอ่ะเขาคิดว่ามันต้องมีอะไรพิเศษมีอะไรที่แบบ นอกเหนือจากเรื่องธรรมดา เขาอยากแบบเข้ามาพูดมาคุยเข้ามาแบบ หาคุณอย่างเร็วที่สุดเลยอ่ะ เขาใจร้อนมากๆเลยเขาค่อนข้างเป็นคนใจร้อนนะ ใจร้อนแบบ คิดอะไรก็คืออยากทำเลยอ่ะค่อนข้างจะเป็นคนใจร้อนอยู่ และเป็นคนไม่ยอมคนด้วยเป็นคนรักจริง รักจริงกว่า เป็นคนรักจริงอ่ะรักใครรักจริงกว่าจะเปิดใจกว่าแบบ จะรักใครได้เปิดเผยได้เนี่ยต้อง มองแล้วมองอีกมองแล้วมองอีกอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยาก ไม่ว่าความรักเนี่ยมันจะมีปัญหาอุปสรรคมากแค่ไหนเขาก็พร้อมที่จะสู้ต่อไปและเขาพร้อมที่จะเอาชนะด้วยเขาจะไม่ยอมแพ้หรอกไม่ว่าปัญหาอุปสรรคอะไรจะเข้ามาเยอะแยะแค่ไหนในเรื่องความรักของคุณกับเขาเนี่ยเขาจะไม่ยอมแพ้เพราะเขาอยาก จะเป็นครอบครัวกับคุณอยากใช้ชีวิตครอบครัวกับคุณแต่ถ้าสมมติว่าเขามีครอบครัวแล้วอ่ะ เขาก็อยากแบบมีคุณอีกคนอยู่ในชีวิตของเขาเพราะเขาอ่ะ เห็นคุณแล้วเขารู้สึกพิเศษกว่าใครรู้สึกว่า ไม่สามารถปล่อยคุณไปได้ ไม่สามารถที่จะลืมคุณได้เอาคุณออกจากหัวได้เลย เหมือนคุณกับเขามีอะไร เขาคิดว่าคุณกับเขาอ่ะ มันต้องมีอะไรที่ผูกพันกันแน่นอนจึงทำให้เขาลืมคุณไม่ได้ ก็จะประมาณนี้ค่ะ